พี่ขอสักเพลงได้ไหมคะ
ได้แล้วใจที่เหนื่อยกับความรัก ขอฉันยิงปืนบ้าง เดี๋ยวจะแดดหมดแล้วอดยิงปืน
ไปเรียนก่อนไหม
ไปก่อน
Recommend เลยอ่ะ
The Lighthouse ผมชอบทัศนียภาพของสนามที่นี่มากนะ อันดับแรกคือรู้สึกสบายใจเพราะว่าบริเวณ ทิศทางที่ยิงเนี่ยคือยิงเข้าเขา นะฮะ แล้วก็slope กับ landscape ที่ทำนี้สวยงาม
พี่ยอน operate เป็นอยู่แล้วเนาะ
ไม่ครับ
อ้าว
ผมเป็นนักร้องครับ ไม่ใช่นักสู้ เคยแต่เล่นในหนังอะฮะ
อย่าเล่นอย่าเล่นปืนไปอย่าส่องไป
โอเคได้
ครับด้านนี้ได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ finger out finger out นะครับตอนนี้มาพร้อมจะยิงแล้วค่อยใส่
โอเค
นั่นเองเดี๋ยวผมคอยเตือนให้ครับผม
โอเค
อันนี้ก็วิธีใส่ก็ แบบนี้ปึ๊บ ปิดอันนี้ปืนพร้อมยิง ไม่มี safe safe อยู่ที่นิ้วกับใจ ครับใส่ไปตรงกลางครับวางแนวปืนครับผมกระแทกแรงๆครับขึ้นกระแทกปุ้งโอเคครับแล้วปิด safe นี้ โอเคครับผม
นี่นี่เลยนะฮะ
ถูกต้องแบบนี้ครับ ไม่ต้องบีบแน่นครับเบาๆ finger out ก่อนครับผมข้างนอกก่อนปึ๊บครับเล็งไปตรงนี้พอจะนึกออกว่าเล็งไงใช่ไหม
ได้ครับ
ให้เรียง line up ตรงนี้
เกินคาด คือแบบ มีเวลาเหลือจากไม่รู้จะทำอะไรกันก็เลยปรึกษากับจัสตินไงว่าเออเราหาอะไรทำกันดีกว่าไหม เวลาเรามีอยู่ไม่เยอะ แล้วเราก็คิดว่าเออ พาลูกมายิงปืนดีกว่า แต่เชื่อไหมว่า ทั้งวิวทั้งบริการหรือว่าทั้งช่วงเวลา1 ชั่วโมงกว่าของเราเนี่ย มันตื่นเต้นทุกวินาทีเลยกับประสบการณ์ใหม่ๆด้วยการฝึกของจากครูที่นี่นะคะ ซึ่งค่อนข้างจะมีประสบการณ์ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราปลอดภัยพาเด็กๆมานะ สนุกมากเลยมาดูผลงานแต่ละคนนะคะเนี่ยอ้าวเขาเก็บไปแล้วมั้งผลงานนี่ของนี่ค่ะ อันนี้ก็ ถือว่าประสบการณ์ครั้งแรกที่เราทำกันเนี่ยค่อนข้างดีมาก ของนุชอ๋อนุชมีอัน X อันหนึ่งนะคะ ครูบอกใช้ได้ ส่วนอันนี้คือปัญหาของตอนแรก ๆ ที่เรายิงนะคะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเข้าขอบ curve สีดำละจัสตินนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าผู้หญิงคนไหนเนี่ยทำให้จัสตินเนี่ยคับแค้นใจเนี่ยตาย <laughs> คือแบบว่าดูนะต้องระมัดระวังจัสตินอย่าจัสตินโมโหนะจัสตินรัวไม่หยุดเลยดูสิคะเราหลงเข้ามาในโอเอซิสเนี่ยของ khaoyai นะ เพราะว่ามันแบบว่าลูกก็ได้มีลานกว้างๆ
ถูก
ได้วิ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันปลอดภัยตรงที่ว่าไม่ต้องกังวลว่าลูกกระสุนเนี่ยจะโดนเราหรือว่าเราจะแบบว่าไม่เข้าใจแล้วก็จะใช้ปืนไม่เป็นชื่อเลย
อ๋อ ที่นี่ชื่ออะไรนะครับ
สนามยิงปืนปากช่องพารากอนกัน
ปากช่องพารากอนกัน
ปากช่องพารากอนกัน
อ่ะฝากไว้ที่นี้แล้วกันนะคะ
ปากช่องพารากอนกัน
ที่สนามยิงปืน khaoyai ก็ขึ้นครับสนามยิงปากช่อง
ครับผม
โหเราไม่เคยมีประสบการณ์นี้นะรู้สึกดีมากเลยอ่ะ
ก็ขึ้นครับ
ดีเยี่ยมเลย
<laughs>
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณเช่นกันครับผม
recommend ค่
ครับ
ขอบพระคุณ
ะ
ขอบคุณครับ
พี่ยอนมากขอบคุณพี่นุชมากครับผม
เย้
ยินดีค่ะ
มาก